สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวต้มอนันต์ เดี๋ยวทีมงานมาประมาณ10 กว่าเราให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเนี่ยเราได้มุมนี้ เดี๋ยวเราไปดูเมนูหน่อย เมนูอะไรน่าทานบ้างนะ นี่ เมนูแบบใหญ่ อะไรดีเนาะ อ่ะ นี่มุมของครัว เมนูก็เยอะมากเลยเพื่อนๆมีประเภทผัด ประเภทผัด ประเภททอด นะฮะ ประเภทยำ เมนูเยอะแยะเลย มาร้านข้าวต้มต้องกินข้าวต้มนะพี่ โอ้ ประเภทจานเดียว เปิดเมนูก่อน โอ้เครื่องดื่มเราสั่งไปแล้ว เห็น background แล้ว อ่ะหลักๆแล้วดูร้านก็ใหญ่มากนะครับข้าวต้มอนันต์ ครับป๋าจอร์จตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านข้าวต้มอนันต์โอเคลูกค้า เต็มร้านเลยนะครับบรรยากาศเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเนาะนู่นบิ๊กซี บรรยากาศ นะครับติดถนนใหญ่ โอ้มีลูกค้าเต็มร้านเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่เราสั่งนะโอเค เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูเมนู เราเพื่อนๆชมบรรยากาศ ลูกค้าที่ร้าน ลูกค้าเยอะแยะเลยนะครับ เต็มร้านเลยนี่ โต๊ะของเราทีมงาน ต้องขอบคุณผู้จัดการยานะครับวันนี้พา อาจารย์จอร์จมานั่งทานนะฮะอาจารย์อ้นน้องแหม่ม ทีมงาน กำแพงเพชร โอ้ สวยงามสวยงามนี่บรรยากาศของร้านคึกคืนมากเลย โอ้ผัดกันไม่หวั่นไม่ไหว เมนูหน่อยเมนูหน่อยพี่มีช่องคอนเทนต์อยู่ นะครับโอ้ เมนูหลากหลาย อ่ะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศของร้าน นี่บ่อปลา โอ้ เด็กน้อยก็ชอบมา ดูปลานะฮะ สวยงามสวยงาม บรรยากาศของร้าน โอ้สวยงามสวยงาม โอ้ภาพกว้างๆนะครับบรรยากาศ นี่ป่าตัวนี้ เรานั่งอยู่มุมนี้ นะ